สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ อ่ะผมมาถ่ายหลังเวทีอีกรอบหนึงนะฮะ
ลูกสาวผมครับ
แซม
กินข้าวไปนำไทย
แซม
จ้า
โซเฟีย
ไปแล้ว
เออ เป็นไงบ้างครับผู้จัดการใหญ่ครับ กับอันนี้คิวแรกป่ะเนี่ยคิวแรกที่สาวน้อยป่ะ
ไม่คิว
ไม่ใช่ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ย
ไม่ครับ
เอ้าทำไม
ฮัลโหลครับพอ เขามานำมาเงินนะครับเขามานำมาเงินนะครับเด้อ
เออ คิวที่อะไรเนี่ยอันนี้คิว
ที่3ครับ
คิวที่สาม
ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าเดือนหน้าเยอะครับ
เดือนหน้ากี่คิว
กุมภา ประมาณ 4-5 คิวครับกุมภา
ที่ไหนจากไหน
ศรีเกตครับ
สีเกตอีกแล้ว
ที่นี่ที่เกตอย่างเดียวนะครับ
ทำไมไปที่อื่นไม่ได้เลยใช่ไหม
มีวังหินปางกู อุทุมพร
เดี๋ยวไม่คิดจะออกนอกศรีสะเกษบ้างเหรอ
อุทุมพรเยอะครับแล้วปีหน้าอุทุมพรเยอะเหมือนกันครับ ศรีเกตปีหน้าน่าจะประมาณ70 คิวแล้วครับปีหน้า
ทำไมถึงลงถึงศรีสะเกษล่ะ
เขาเบื่อ นุ่มโจเขาเลยจ้าง
เออ เอาละเขาเริ่มจับโทรศัพท์แล้วเริ่มจับโทรศัพท์แล้ว
นี่ลูกชายสองคน ขี้เกียจบักฮานี่
ทำไมอ่ะ เอาดิเอานินทาดิ
ขี้เกียจมากเลย
เออ
มาเดียวขี้เกียจ
ทำไมอะ
สั่งมาเดียว
ทำไมเหรอ
มันมา
เอาอีกเอาอีก
ขี้เกียจมาเดียวให้ครับมันมาดโคตร
เออ
จักมือร้องล่มยางสิแตก
เมื่อวานนี้ไปดูปฐมใช่ป่ะบอสให้ไปซื้อเบียร์มาเข้าฉากใช่ป่ะ บอสซื้อไปแก้วหนึ่งไปเอาเงินเอาบอสอีก200ผมเอาบอสเอาไปทำไมวะเอาให้พี่ออสกินวะ <laughs> ผมทำแล้วผมเสียหมดเลย
เจ๊ออสกูเสียเลย
<laughs> เสียเลยอุตส่าห์รักษาภาพลักษณ์มาดี อ่า
โอ้ยกล้องเยอะมากเลยแบบน่ากลัวเว้ยมาสาวน้อยกล้องเยอะมากเลย
ก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้
ยูทูบเบอร์เยอะนะ
เยอะยูทูบเบอร์เยอะ นี่น้องสาวเนี่ยเขาจะจดจ้องตลอดเลยเนี่ยเสื้อสีม่วงเนี่ย
กล้องไหลเนาะนี่เนาะ
เนี่ยจะจดจ้องตลอดเวลาเลย
ยูทูบเบอร์เยอะมากเลยครับ น่ากลัวเนาะกล้องอยู่นี่เนาะ
จะพาออกไป จะบอสจะไปไอ้ซอสจะไปไหน อ๋อเดี๋ยวผมพาไป
ไม่ต้องอ้อมไปข้างหน้าเลยบอก
นอน กระโดดลงได้ไหม เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ไปให้ เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ไปให้ อ่าใช่ นี่แหละก็ช่วงนี้จะประมาณนี้แหละ
อ๋อช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาจับกล้อง
ใช่ช่วงน้องอุ๋งออกมา
อ๋อเพราะว่าตอนนี้คืออุ๋งจะออกมาเขาจะ
ใช่ ใช่ อันนี้
ตอนนี้อุ๋งเขาซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพรอยู่
<laughs> กำลังทำสมาธิ
คือเขาแต่งหน้าเสร็จเขาจะนั่งสมาธิก่อนสวดมนต์ภาวนาก่อนแล้วอุ๋งอิงออกมาได้
ใช่ ใช่ แล้วก็
นี่เราต้องไปตามอุ๋งอิงเนี่ยตามผู้จัดการใหญ่ก่อน
ทำไมรู้เปล่าทำไมถึงออกมาช่วงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงรู้เปล่า
ทำไม
เพราะว่าเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงไม่ติดลิขสิทธิ์ หลอกหลอกมันเป็นเชื่อมต่อไงมันเป็นเชื่อมต่อ
ก็เลยให้ออกมาช่วงนี้
ใช่
คือเพลงอื่นมาพักก็จะตัดออกไป
ใช่ ศรีสะเกษเสร็จปุ๊บก็ไป VTR VTR ก็เป๊ะพอดี ก็องค์อิงมาจากศรีสะเกษเลยประมาณเนี่ย อ่ะ ไปถ่ายเขาหน่อยไปคุยกับเขาหน่อยป่ะไปเลย
สร้างหมาห้านี้ กีเดียดอีนี้เลยเบื่อเลย ผมเสียงพี่หกครับ ผมเสียงพี่หกครับผมเสียงพี่หกครับ
เออ โอ้ ใน YouTube บ้านใหม่ๆเขาก็จะมา
เขาก็จะมาอย่างนี้
ใช่
คนนี้ก็ทำช่องใหม่
ใช่
น้องก็ทำช่องใหม่
เพื่อเรียกเรียกกระแสให้ช่อง เพราะว่าน้องถ้าถ่ายน้องคือมัน
ผ่านชั่วโมงผ่านอะไร
ใช่ใช่ น้องจะเป็นคนช่วยเรื่องกระแสให้ดีขึ้นอ่ะถ้าพูดตรงๆ กระแส เนี่ยดูดิเนี่ยเขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ที่สุดเห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่ถือกล้องนะคนเขาจะไม่รู้ว่าทำอะไรบ้าง
กล้องแบบ แพน
เอออ่ะดูกล้องเขาแม่มาดูนะ ดูเนี่ยไม่ลงทุนเลยนะเนี่ยกล้องในรุ่นไหนอะไอโฟนเลยอะ
พี่ซื้อใหม่ก็ได้
<laughs>
เพจพี่สร้างรายได้ เยอะแล้วนะ
มันหลอดแต่เด็กนี่ล่ะหลอดแต่เด็ก ไอ้ไม่สังกัด800กว่าคน
แต่พี่ไม่คบหมอลำเลยนะ
เออ
อย่าพูดไปออกกล้องอย่าพูดเดี๋ยวล้างจานมัดเพื่อนนะนี่
ก็ปลอดภัยไงพี่ไม่เคยคบหมอลำ
เออ
เอาก็นั่น มันสิมา
อันนี้คือเขาอัดแล้วไปตัดใช่ไหม
ไม่ตัดเลยจ้าลงเลย ประมาณว่าใครลงก่อนมีสิทธิ์ก่อน งงไหม เด็ดใครเร็วก่อนก็ลงได้ก่อนเลย อันนี้คือการสดนะครับ FC ไม่ต้องไปดราม่าอะไรนะ คือผมพูดหลักการความเป็นจริงนะครับ มองหน้าเลยแล้วมองหน้า <laughs> ฝากนะฝากไปลมถล่ม
คือ FC สาวน้อยเขารู้จักผมดี
ฝากไปถล่มเพจผู้จัดการใหญ่หมอลำ .com ด้วยนะครับ
FC สาวน้อยถล่มเพจผมแต่ไหนแต่ไรมาแล้วผมไม่ซีเรียส ด่าจะคอยนี่แหละด่าคือเอาละ ช่อง YouTube เลยเขาชอบไปคอมเมนต์ YouTube ผมช่องผู้จัดการใหญ่ Official ผู้จัดการใหญ่ Official นี่ โอ้นี่เอาที่บอกลูกสาวสวยเนี่ย
เดี๋ยวโอนให้ยังไม่โอนให้ สวยมาก
ลูกสาวงามไหมพ่อ
ยังไม่เชื่อเลยว่าลูกสาวป๋าว่ะ รู้ฉายาเขายังเนี่ยฉายายัง
พยาเขาไปมา
นางเอกน้ำไม่อาบ
ไอ้แป๊มมันอาบน้ำจะไหนไอ้ไอ้แป๊มมันอาบน้ำที่ไหน
อ้าว อ้าวพี่ใหญ่พี่ใหญ่พูดแบบนี้หนูมีเรื่องกับหนูเลยนะ
แป๊มมันไม่อาบน้ำนี่นางเอกสาวผู้เบื้องเอื้องเอื้องพวกพวกลากลาก
ไปยังไงอย่ามาขายหลากันแท้
ผมนี่เห็นแป๊มแต่ว่า นางเอกสาวผู้น้ำไม่อาบ
หัวใจ เอาให้โอกาส
เขาบอกว่ามาแรกๆสวยมากเลย จริงไหม
ใคร
มาแรกๆหนูสวยมากเลย
บอกใช่ พอรู้จักรู้ไปมาแบบยังไม่อยากเข้าใกล้เลย
ทำไม ว่าให้น้อง กากระบาดหัวไปเลยไม่เล่นด้วยแล้ว น้องสวยอยู่วันไหนที่ แน่นอนอ่ะ
เอาวันนี้น้องมาหน้าแข่งกันด้วย เอาวันนี้ทำไมแข่งกันด้วย
วันนี้ลาเต้นบอกเลยไป
อ๋อ
ขอทางหน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ไม้มีสักตัวอ่ะดูอะ เดินหาเลยป้า
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าก็อยู่ช่วงหล้าอยู่ประถมมา ไปสวน ช่วยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้ประสาภาษาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหัดร้องเพลงตามร้านขายของ ซึ่งบ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากกลับมาร้องเพลงและเฮ็ดหมอลำใหม่ แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็น YouTube รับสมัครนักร้องฟังเพลง พ่อโจโทรถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้
แต่หนูบ่สู้ แล้วอนาคตก็ได้
เดี๋ยวไปดูการแสดงด้านหน้าเวทีกันต่อนะครับทุกคน
พ่อโจ
อ้าวสาวสวยที่ไหนเนี่ย
น้องหมอลำ ก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหัดร้องอยู่ที่